อืมหอมแบบนี้แหละหมิ่น
สรุปเหม็นหรือหอม
หอมมันนี้
อืม กินเลย
ไม่แม่เบบีเลย แบงบีเลย
โอเค
เราไม่เคยกินพิซซ่าเลย
เหรอ
อืม
น่าสงสารจังเลยเนาะ
อืม
โอ้ยทำไมน่าสงสารขนาดนี้อ่ะ
น่า น่าสงสารแม่ไม่ได้กินน่ะ
อืม
นะ
อืมอันนี้ใช่ไหม ให้ทำเป็นชิ้นให้ใช่ไหมครับ
จำน้ำ ยังจำน้ำจิ้มอันนี้ด้วย
อ่ะ เยี่ยมไหม ลองหยิบดูสิ
ฮะ นี่ของใครอ่ะ นี่ของใครแม่
ลองชิมดู
อืม
อืมเยี่ยมไหม เยี่ยมไหม
อืม
อร่อยไหม
จะเอ๊ะเป็นจะ อืม อืม
เยี่ยมไหม เยี่ยมอย่างนี้อย่างนี้
จะ
<laughs> ป้าอยากกินอันไหนครับ
แค่นี้
อ๋อปาก เดี๋ยวจิ้มให้ เดี๋ยวจิ้มให้ก่อนเนาะ อืม อร่อยไหมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่ใหญ่
<laughs>